สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Star ยู เค Podcast นะคะ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ฟังนะคะ มาเที่ยวที่เมือง Leeds นะคะ อยู่ใน ยู เค United Kingdom นั่นเองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของที่ไปมานะคะ เมือง Leeds อยู่ทางภาคเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเมืองยอร์กเชียร์นะคะ เป็นเมืองเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆของทางภาคเหนือของประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ แถวๆกับแม่น้ำนะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นวิวจากห้องพักนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ ที่นี่ก็ชื่อว่าร้านแซ่บไทยนะคะ บรรยากาศคล้ายๆกับสตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารไทยริมถนนบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญยังมีส้มตำจานเด็ดด้วยนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมที่จะแวะมาชิมอาหารร้านนี้กันนะคะ รสชาติเป็นเลิศเลยทีเดียวนะคะ นั่งทานที่นี่เหมือนได้นั่งทานข้าวอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะ และก็ยังมีข้าวเหนียวมะม่วงตบท้ายด้วยนะคะ นี่คือสตาร์ก็ไปเจอเพื่อนมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้รับความการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆนะคะ กับการไป Leeds ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้อิ่มท้องด้วยเลยนะคะ